สวยตะลึง ปู ไปรยาเฉิดฉายบนพรมแดงอาฟเตอร์ปาร์ตี้ออสการ์ 2025 เป็นอีกหนึ่งคนดังชาวไทยที่ได้เฉิดฉายบนเวทีระดับโลก นั่นก็คือปู ไปรยาลุนเบิร์กนักแสดงสาวชาวไทย ที่ได้ปรากฏตัวบนพรมแดงในงานเลี้ยง After Party งานประกาศรางวัลออสการ์ที่จัดขึ้นโดยนิตยสาร Vanity Fair ณ ศูนย์การแสดง Wallis Annenberg Center for the Performing Arts ในย่านเบเวอร์ลี่ฮิลล์ของนครลอสแองเจลิส ซึ่งงานนี้สาวปู ไปรยามาในลุคสวยใสเป็นเซเลบแห่งวงการฮอลลีวูดเต็มสิบไม่หัก เฉิดฉายรวมพรมแดงประกบตัวแม่คนดังระดับโลกอาทิเดมิมูร์ เคนดัลเจนเนอร์ เซเลนาโกเมส โดจาแคท ลินเซ่โลฮัน มิกกี้แมดิสัน มิลลี่ไซรัส คิมคาร์ดาเชียน และคนดังอีกมากมาย ไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์ก เกิดวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2532 ชื่อเล่นปูเป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยสวีเดน อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระดำรงตำแหน่งทูตสันถวไมตรีจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR ถือเป็นคนแรกจากประเทศไทยในตำแหน่งนี้และคนแรกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย มีผลงานการแสดงครั้งแรกเรื่องรักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยน 2547 ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ไปรยาสวนดอกไม้มีชื่อจริงว่านาตยาลุนเบิร์กเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน เป็นบุตรของนางชวีซิมมอน แยกทางกับสามีชาวสวีเดนและแต่งงานใหม่กับสามีชาวอังกฤษ ซึ่งรับปูซึ่งเป็นลูกเลี้ยงให้อยู่ในฐานะลูกบุญธรรม ปูมีน้องชายต่างบิดาอีกหนึ่งคน ด้านการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติ NIST International School และปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดบรูคประเทศอังกฤษสาขาปรัชญาธุรกิจและการเมืองปูเป็นนักแสดงเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการชักชวนของสุภชัย ศรีวิจิตรโดยชื่อไปรยาสวนดอกไม้เป็นเพียงชื่อที่ใช้ในวงการบันเทิงเท่านั้น โดยชื่อไปรยานั้นได้มาจากคุณเอผู้จัดการส่วนตัวได้หามาให้จากพระอาจารย์ที่นับถือ ส่วนนามสกุลสวนดอกไม้นั้นเป็นนามสกุลของคุณแม่ของไปรยานั่นเอง โดยไปรยาได้ผ่านการทดสอบหน้ากล้องที่สตูดิโอของค่าย ดาราวิดีโอโดยผ่านบททดสอบละครเรื่องไฟในวายุและได้ลงงานละครชิ้นแรกหลังจากนั้นได้ไม่นาน คือเรื่องรักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยนและได้บทนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกคือเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้วภาค 2 ตอนแม่มดน้อยตัวป่วนจากบทแม่มดน้อยฮันนี่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในฐานะนางเอกของช่อง 7 สี นอกจากนี้ไปรยาเคยพลิกบทบาทแสดงบทร้ายอีกด้วย ก่อนที่เธอจะไปศึกษาต่อต่างประเทศ เธอก็สร้างชื่อในผลงานละครเรื่องเคหาสน์แสงจันทร์โดยเธอก็ยังมีผลงานละครของเธอให้ติดตามอยู่ ซึ่งในช่วงปิดภาคเรียนไปรยาจะกลับมาเมืองไทย เพื่อถ่ายละครและรับงานต่างๆในวงการบันเทิง ซึ่งจะมีละครอยู่ประมาณปีละ1เรื่อง หลังจากนั้นจึงกลับไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษอีกครั้งปี 2555 ปูได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี และกลับมารับงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม